เสียงจักจั่นร้องระงมไปทั่วหมู่บ้านเล็กกลางป่า ช่วงเวลาหลังตะวันตกดิน บรรยากาศช่างเงียบเหงาและอบอวลไปด้วยกลิ่นดินชื้น จากฝนเมื่อตอนบ่าย ท่ามกลางเรือนไม้เก่าหลังหนึ่งที่อยู่ริมหนองน้ำเก่า พรานคำ ชายชราใบหน้าเต็มไปด้วยร่องรอยแห่งกาลเวลา นั่งขัดสมาธิอยู่หน้าเตาไฟที่ปะทุแสงวาบวาบคล้ายจะดับอยู่ตลอดเวลา เด็กชายวัยรุ่นหน้าตาคล้ายเขา นั่งอยู่ใกล้ๆหนานฟอง หลานชายวัยสิบห้าปีผู้ใฝ่ฝันอยากเป็นพรานเหมือนตา ตา เรื่องควานธนูที่ตาเคยเล่า มันมีจริงหรอ เด็กชายถามขึ้นมาในขณะเป่าขี้เถ้าในหม้อข้าวที่ยังค้างอยู่ พรานคำยิ้มบางๆ สายตามองไกลออกไปยังพงป่าทึบทางทิศตะวันตก ราวกับมองผ่านกาลเวลา ย้อนไปยังยุคที่ชายหนุ่มคนหนึ่งเคยเดินเดี่ยวในดงลึก ถือปืนขับศิลา มีมีดปลายแหลมเหน็บเอว เขาเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงแผ่วช้า นานมาแล้ว ในสมัยที่ป่ายังเต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับ พรานผู้หนึ่งได้เรียนเวทวิชาควายธนูจากพระธุดงค์เฒ่า ว่ากันว่ามันคือสัตว์ที่หล่อหลอมด้วยวิญญาณควายผู้ซื่อสัตย์ ผสมด้วยเวทอาคมชั้นสูง ใช้หนังควายตายวันเสาร์ เผาวันอังคาร ดองในน้ำว่านเก้าอย่าง แล้วจึงเสกด้วยคาถาหัวใจธนูหนึ่งร้อยแปดจบ หนานฟองเบิกตากว้าง ยกมือลูบต้นแขนตามความเคยชินยามรู้สึกขนลุก ควายธนูใช่จะเหมือนเครื่องรางทั่วไป มันมีจิต มีสัญชาตญาณ มันรู้ว่าใครคือเจ้านาย ถ้าเจ้าคิดไม่ซื่อ มันจะย้อนกลับมาแทงเจ้าให้ตายด้วยเขาเวทของมันเอง พรานคำลุกขึ้นช้าๆ ไปเปิดหีบไม้เก่าใต้แคร่ ค่อยๆยกออกมาเปิดต่อหน้าหลานชาย ข้างในมีแผ่นหนังควายขนาดฝ่ามือเก่าเกรอะกรัง ม้วนไว้อย่างแน่นหนา และมีอักษรโบราณลางๆ ปรากฏบนผิวที่กรอบเกือบขาด นี่คือหนังควายธนูที่เหลือจากสมัยอาจารย์ของตา เคยใช้ปลุกเสกควายธนูเมื่อห้าสิบปีก่อน มันถูกฝังอยู่ในโพรงไม้กลางดง ตอนนั้นตาเองก็ไม่เชื่อ จนวันหนึ่ง พรานคำเงียบไป เสียงไฟในเตาดังเปรี้ยเบาๆ ก่อนลมเย็นแผ่วๆ จะพัดผ่านเข้ามาในเรือน ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท หนานฟองสะดุ้ง รีบขยับตัวมาใกล้เตาไฟมากขึ้น แล้วตาเคยเห็นมันจริงๆหรอ เด็กชายถามเสียงเบา พรานคำไม่ตอบในทันที แต่จ้องมองเข้าไปในเปลวไฟแผ่วๆ สะท้อนแววตาที่เหมือนคนมีอดีตฝังใจ มันไม่ได้แค่เห็น แต่มันเคยช่วยชีวิตตาจากผีป่าที่ไม่มีใครเห็นด้วยตาเปล่า แต่ตานี่แหละเห็นแล้วรอดมาได้เพราะมัน ไฟในเตาเหมือนลุกวาบขึ้นชั่วขณะ แสงสะท้อนเป็นรูปเงาควายที่แวะผ่านบนผนังไม้ หนานฟองขนลุกซู่ทันที หันไปมองหน้าตาอย่างไม่เชื่อสายตา หรือตากำลังจะบอกว่าควายธนูยังอยู่ในป่าจริงๆตอนนี้ มันหนีออกจากหีบเวท และกำลังตามหานายใหม่ที่คู่ควร พรานคำพูด พลางค่อยๆปิดหีบไม้ลงด้วยสีหน้าเคร่งขรึม แล้วถ้ามันมาเจอผมละตา พรานคำยิ้มมุมปากก่อนจะตอบเสียงแผ่ว ถ้าเจ้าใจบริสุทธิ์ กล้าหาญและซื่อตรงกับวิชาที่ได้รับ มันจะไม่แทงเจ้า แต่จะยอมรับเจ้าเป็นเจ้านาย แต่ถ้าไม่ เขามันจะแทงทะลุหัวใจเจ้า ก่อนที่เจ้าจะทันรู้ตัวว่าเงามืดอะไรเข้ามาหา เสียงลมดังหวิวขึ้นมาจากหลังบ้านอีกครั้ง คล้ายเสียงฝีเท้าหนักๆ เดินผ่านดินโคลนชื้นๆ พรานคำหยุดพูดทันที ลุกขึ้นช้าๆ เหมือนกำลังฟังอะไรบางอย่างที่เด็กชายไม่ได้ยิน ในความเงียบงันที่เย็นเยือก มีเสียงควายร้องเบาๆลอยมาตามสายลมจากชายป่า
คืนเดือนแรมเงียบสนิท ท้องฟ้าถูกบดบังด้วยม่านเมฆหนาทึบ แสงจากดวงดาวไม่อาจลอดลงมาถึงพื้นดิน มวลอากาศเย็นชื้น ราวกับลมหายใจของบางสิ่งบางอย่างที่แฝงตัวอยู่ในเงาป่า พรานคำนั่งอยู่บนแคร่ไม้ใต้ชายคาเรือน มือยังกุมหนังควายเวทอย่างแน่นหนา สายตามือมองเข้าไปในความมืดเบื้องหน้า ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังขึ้นจากทางเดินดินที่นำเข้าหมู่บ้าน เป็นเสียงฝีเท้าของคนไม่ใช่ควาย แต่มันแน่น หนัก และสม่ำเสมอ ราวกับคนเดินที่ลากบางอย่างติดตัวมา พรานคำลุกขึ้นช้าๆ หยิบไฟฉายด้ามไม้และมีดปลายแหลมเหน็บเอวตามสัญชาตญาณพราน เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา จนเงาร่างสูงใหญ่หนึ่งปรากฏขึ้นที่ริมแนวไม้ไผ่ ใครน่ะ พรานคำตะโกนถาม แสงไฟจากเตาใต้ถุนเรือนส่องเห็นเพียงแค่ชายคนหนึ่ง ในเสื้อคลุมดำยาวคล้ายผ้าจากเมืองเหนือ ใบหน้าครึ่งหนึ่งอยู่ใต้เงาหมวกงอบ ชายผู้นั้นหยุดเดินก่อนจะเงยหน้าขึ้นช้าๆ เผยให้เห็นดวงตาสีหม่นซีดคล้าย ผู้ที่ไม่ได้นอนมาหลายวัน แต่ยังมีแววแน่วแน่และเร้นลับ ข้ามาจากเมืองบัวใหญ่ ได้ยินว่าท่านเคยเป็นลูกศิษย์อาจารย์อินพรหมแห่งสำนักเขาพระโพ พรานคำขมวดคิ้วทันที ชื่อนั้นไม่มีคนธรรมดาที่จะรู้ แล้วเจ้ารู้ได้ยังไง เขาถามกลับพร้อมระวังตัวเต็มที่ ชายผู้นั้นเดินเข้าใกล้ยิ่งขึ้น วางกระเป๋าหนังเก่าๆไว้บนพื้น และดึงของสิ่งหนึ่งออกมา มันคือ ลูกดินดำขนาดเท่าหัวแม่มือ มียันทองคำแปะบนผิว ของที่ใช้ควบคุมควายธนูในพิธีโบราณ พรานคำเบิกตากว้าง มันหลุดออกมา ควายธนูที่สำนักเคยสร้างไว้เมื่อ สี่สิบ ปีก่อน มันแตกหีบเวทของตนแล้วหนีสู่ป่า ข้าไม่ใช่ศิษย์แต่เป็นคนที่เฝ้าหีบนั้นมาตลอดชีวิต พรานคำเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพึมพำเบาๆ หีบนั้นเคยถูกปิดด้วยเลือดของผู้สร้าง และตรึงไว้ด้วยวิญญาณควายผู้ภักดี เจ้าหมายความว่ามันตื่นแล้วใช่ไหม ชายแปลกหน้าเพียงพยักหน้าเบาๆ ไม่เพียงแต่มันตื่น แต่มันเริ่มไม่เชื่อฟัง และบางสิ่งในเงาป่ากำลังจะครอบงำมัน มันเคยเป็นเครื่องราง บัดนี้มันกำลังจะกลายเป็นสัตว์ปีศาจที่ไม่มีใครควบคุมได้อีกแล้ว พรานคำหายใจช้าๆ นิ่งงัน เหมือนตระหนักถึงสิ่งที่อาจกลับมาไล่ล่าเขาอีกครั้ง ชายแปลกหน้าพูดต่อด้วยเสียงราบเรียบ ข้าไม่อาจควบคุมมันได้อีกแล้ว แต่ท่านในฐานะอดีตศิษย์สายเวท ควรเป็นคนที่ยังพอรั้งมันไว้ได้ ขอเพียงท่านช่วยตามมันกลับมา หรือไม่ก็ทำลายมันเสียก่อนที่เงาป่าจะจับมันไปเป็นของพวกมัน พรานคำสบตาเขานิ่งนาน ลมเย็นพัดเข้ามาปะทะหน้าอีกระลอก พาให้กลิ่นดินชื้นและควันไฟลอยขึ้นแตะปลายจมูก เขาหันไปมองหลานชายที่นอนหลับอยู่ในเรือน พลันความทรงจำเก่าๆย้อนกลับมา วันหนึ่งที่เขาเคยเห็นควายธนูด้วยตาตนเอง มันทะยานกลางอากาศ แทงผูดป่าร่างดำให้แหลกคาที่กลางโขดหินแล้วหายวับไปกับลม วันนั้นมันช่วยชีวิตเขาไว้ แต่วันนี้มันอาจกลายเป็นสิ่งที่พรานทุกคนในแผ่นดินนี้ต้องหวาดกลัว พรานคำตอบในที่สุด ข้าจะไป แต่ไม่ใช่เพื่อเจ้าหรือสำนักของเจ้า ข้าจะไปเพราะไม่อยากให้วิชาที่อาจารย์เคยสร้าง กลายเป็นภัยกับคนบริสุทธิ์ในหมู่บ้านนี้ ชายแปลกหน้าค้อมศีรษะแล้วหันหลังเดินหายกลับเข้าสู่เงามืดอย่างเงียบเชียบ ในอากาศมีแต่กลิ่นธูปจาง คล้ายพรายบางตนเพิ่งผ่านไป พรานคำเดินกลับเข้าเรือน หยิบมีดปลายแหลมยัน เงินเก่าเก้าเหรียญ และผ้ายันเก่าเก็บที่เขียนด้วยหมึกคลังจากเลือดไก่ป่า เขาม้วนของทั้งหมดไว้ในย่าม แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ เจ้าตื่นแล้วใช่ไหม ควายธนู
รุ่งเช้าในหมู่บ้านกลางดง แสงแดดแรกของวันเล็ดลอดผ่านหมอกจางๆที่เกาะลอยเหนือยอดไม้ เสียงไก่ป่าขันไกลๆ ประสานกับเสียงนกหัวขวัญกระทบลำต้นไม้ใหญ่ เรียกชีวิตในป่าให้ตื่นขึ้นช้าๆ บนเรือนไม้ใต้เงาร่มไผ่ พรานคำยืนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีเทาหม่น ปลายแขนพับขึ้นจนเห็นรอยยันจานลงที่ท่อนแขน เขาคาดมีดปลายแหลมยาวไว้ข้างตัว และสะพายย่ามผ้าฝ้ายเก่าใบหนึ่ง ซึ่งภายในอัดแน่นด้วยเครื่องราง ว่านยา และของขลังโบราณที่หายาก จะไปไกลไหมตา หนานฟองถามขึ้น น้ำเสียงกึ่งเป็นห่วงกึ่งตื่นเต้น พรานคำพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะเอามือลูบหัวหลานชายอย่างเงียบๆ ถ้าตากลับมาไม่ทันอีกสามวัน เอาน้ำมนต์ในหีบมาพรมรอบเรือน แล้วห้ามออกไปทางทิศตะวันตกเด็ดขาด นานฟองพยักหน้าช้าๆ แม้จะไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ก็สัมผัสได้ว่าครั้งนี้ไม่ใช่การล่าป่าธรรมดา พรานคำก้าวลงจากเรือน สอดสายตาไปรอบหมู่บ้านที่ยังหลับไหล ทว่ากลับรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่จากเงาไม้ ชายเสื้อคลุมดำที่มาหาเมื่อคืน หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับไม่เคยมีตัวตน หน้าทางเข้าป่าห้วยผากดำ ใช้ลูกศิษย์วัยกลางคนของพรานคำในชุดพรานครบเครื่องกำลังรออยู่ ลุงแน่ใจเหรอว่าเราจะไปตามควายธนูนั่น วิชาพันคันข้าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่าซะอีก พรานคำไม่ตอบ เขาเพียงยื่นแผ่นหนังควายขนาดเล็กให้ใช้ดู บนหนังนั้นมีคราบสีแดงจางๆ และอักขระที่ขึ้นสีทองเมื่อกระทบแดด ถ้ามันเป็นแค่เรื่องเล่า แล้วนี่คืออะไร ใช้กลืนน้ำลายฝืดๆ ก่อนจะยกเป้สะพายหลังขึ้น และเดินตามพรานคำไปโดยไม่พูดอะไรอีก ป่าห้วยผากดำคือผืนป่าที่ไม่มีใครกล้าเหยียบเข้าไปนานนับสิบปี เป็นเขตต้องห้ามที่แม้แต่พรานเก่ายังเอ่ยถึงด้วยเสียงเบา เส้นทางที่ทั้งสองมุ่งหน้าเข้าไป เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ขึ้นหนาทึบ เถาวัลย์พันพัวกับกิ่งไม้ราวกับแขนของผีสาง เสียงแมลงและนกแปลกๆ ดังแว่วเหมือนคำกระซิบจากอดีต ทุกระยะที่เดิน พรานคำจะหยิบว่านสีดำจากหญ้ามาโรยตามรอยเท้า พร้อมจารคาถาบนต้นไม้ด้วยปลายมีด กันภูต กันปีศาจ กันเงามืดอย่าให้ตามมาได้ ในมือของเขายังถือผงว่านเผา ซึ่งเมื่อโรยลงบนก้อนหินจะเกิดไอน้ำลอยจางๆ เป็นรูปควายเดินผ่านทาง มันผ่านมาเมื่อคืนแน่นอน พรานคำพึมพำ ดวงตาสีเข้มเป็นประกายเหมือนนักล่าที่เจอรอยสัตว์ที่ตามหา เมื่อเดินลึกเข้ามาประมาณครึ่งวัน เสียงหวีดกู่ลึกลับก็ดังขึ้นจากทิศตะวันตก เป็นเสียงต่ำๆ หนักๆ เหมือนคนเป่าเขาควาย แต่มีบางสิ่งผิดแปลกอยู่ในจังหวะเสียงนั้น นั่นมันเสียงอะไร ใช้หยุดกึก พรานคำยืนนิ่งก่อนจะหลับตา ใช้ปลายนิ้วแตะพื้นดิน เสียงกู่เรียกของผู้สร้าง มันไม่ใช่เสียงธรรมดา มันเป็นเสียงเรียกของเวทปลุก เสียงนั้นแว่วไปตามลมก่อนหายวับทันที ทิ้งความเงียบวังเวงจนป่ารอบตัวเย็นเยือก ขณะที่ตะวันเริ่มคล้อยต่ำ ทั้งสองเดินมาถึงลำห้วยสายตาแดง จุดที่เชื่อว่าเป็นทางผ่านของวิญญาณสัตว์ตายโหง พรานคำหยุดทันที ก่อนควักขวดน้ำมนต์จากย่ามมาละเลงบนหน้าผาก และฝ่ามือของตนและใช้ จากนั้นใช้ไม้เท้าทำจากไม้ข่อยทุบพื้นสามครั้ง ถ้าเราเดินข้ามห้วยนี้โดยไม่เสริมเวท เราจะถูกกลืนโดยแดนเงาโดยไม่รู้ตัว เมื่อข้ามห้วยมาแล้ว อากาศโดยรอบเปลี่ยนไปทันที เสียงนกเงียบ กลิ่นหญ้าเปลี่ยน แม้แต่เงาของต้นไม้ก็เริ่มไม่ตรงตามแสงอาทิตย์ ใช้กระซิบเบาๆ ลุง ข้าเหมือนเห็นอะไรยืนอยู่ใต้ต้นงิ้ว ตัวเหมือนคน แต่มีเขา พรานคำหยิบลูกดินดำออกมาขว้างไปยังจุดนั้น เสียงระเบิดเล็กๆดังขึ้น แล้วเงาดำนั้นก็แตกสลายเป็นกลุ่มควันสีหม่น เงาวิญญาณ เงาของผู้ตายที่เคยคิดเป็นเจ้าของควายธนู แต่ถูกมันหักคอตาย เมื่อท้องฟ้าเริ่มมืดลง ทั้งสองจำต้องตั้งแคมป์ริมห้วย พร้อมผูกยันรอบแคมป์และเตรียมอาวุธรับมือกับสิ่งที่อาจจะมาในค่ำคืนนี้ พรานคำกระซิบอย่างเคร่งเครียด คืนนี้มันอาจจะมา ไม่ใช่แค่ควายธนู แต่ตัวอื่นด้วย
คืนเดือนแรม ไม่มีแม้แต่แสงดาว ลมป่าเย็นยะเยือกพัดลอดแนวไม้สูง ราวกับเสียงกระซิบของภูตผีที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ หมอกจางๆ คลุมผืนป่ารอบแคมป์ของพรานคำกับใช้ ราวกับม่านบางที่บดบังสิ่งซ่อนเร้นให้ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ค่ายพักของทั้งสอง ตั้งอยู่ริมห้วยแม่คำแพง สายน้ำสายเล็กที่มีชื่อเสียงเรื่องความเฮี้ยน มีตำนานเล่าว่ามีวิญญาณผู้หญิงกลายเป็นเงา คอยเฝ้าห้วย เพราะโดนผัวพรานแทงตายด้วยหอกเสน่ห์เพื่อบูชาควายธนูต้นแบบในอดีต ใช้ตื่นขึ้นมาจากการสะดุ้งหลับ น้ำเสียงแผ่วเบา ถามพรานคำที่นั่งอยู่ใกล้กองไฟ ลุง ได้ยินเสียงไหม พรานคำยังไม่ตอบ เขากำลังหลับตานั่งสมาธิถือมีดปลายแหลมไว้แน่นในมือ ริมฝีปากขยับพึมพำคาถาเบาๆ เพียงอึดใจ เสียง บื้อ บื้อ ก็ดังแว่วมา เป็นเสียงควายร้อง แต่โหยหวน ราวกับมีความเจ็บปวดฝังแน่นในเสียงนั้น ใช้เบิกตากว้าง ใบหน้าเผือด ลุง ไม่ใช่ควายธรรมดาแน่ เสียงมันเหมือนมาจากหลายทิศในเวลาเดียวกัน พรานคำลืมตาขึ้นช้าๆ สายตาคมกริบของพรานชรากวาดไปรอบค่ายอย่างระวัง เขายื่นห่อผ้าดำให้ใช้ เอาไว้แนบอก ถ้ามีอะไรเข้าใกล้ มันจะช่วยกันเงาไม่ให้เข้าแทรก แล้วเขาโยนผงว่านดำรอบกองไฟ เสียง ชี ชี ดังขึ้น พร้อมไอควันลอยขึ้นเป็นรูปร่างคล้ายเงาควายที่ยืนสองขา ก่อนจะแตกกระจายหายไปในอากาศ มันมาแล้ว พรานคำกระซิบ แต่ที่มานี่ ไม่ใช่ตัวเดียว จากนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากแนวพงหญ้าข้างลำห้วย ตามด้วยเสียงหายใจแผ่วเบาแต่เย็นเยียบ เหมือนคนหมดลมหายใจ ไฟในกองเริ่มสั่นไหวโดยไม่มีลม ราวกับบางสิ่งแอบกลืนเปลวไฟช้าๆ ใช้ขวาปืนลูกซองไว้แน่น แต่ปลายนิ้วเย็นเฉียบจนจับปืนแทบไม่อยู่ พรานคำก้มลงหยิบลูกดินอาคมสีดำที่อาบด้วยน้ำมันช้างผสมเลือดนกแสกแล้วโปรยขึ้นเหนือหัว พร้อมท่องคาถา ทันใดนั้น เงาร่างควายขนาดมหึมาปรากฏขึ้นข้างลำห้วย มันมีเขางอนยาว สีดำมันวาวสะท้อนแสงจันทร์เลือนลาง แต่สิ่งที่น่าสะพรึงยิ่งกว่าคือ ขาทั้งสี่ของมันไม่แตะพื้น มันลอยเหนือน้ำ ดวงตาของมันเรืองแสงแดงฉาน มองตรงมาที่พรานคำและใช้โดยไม่กระพริบ เสียงหายใจฝืดฝาดของมันหนักห่วง ราวกับสายลมที่พัดจากนรก พรานคำยกยันขึ้นเหนือหัวแล้วกล่าวดังว่า สัตว์เวทแห่งธาตุดิน ถูกสร้างด้วยศรัทธาและสัจจะ จงถอยกลับ หากเจ้ายังไม่ถูกรับใช้โดยเงาด้าม ควายธนูหยุดนิ่ง มันไม่ทุกพุ่งเข้ามาเหมือนสัตว์ป่า แต่มันแผดเสียงคำรามดังสนั่น ราวกับกึ่งก้องจากใต้พิภพ เสียงร้องของมันสะเทือนกิ่งไม้ ใบไม้ร่วงกราว ราวกับถูกกดด้วยพลังเวทบางอย่าง ใช้สุดลงทันที มือที่จับปืนสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ เหงื่อซึมเต็มแผ่นหลังทั้งที่อากาศหนาวเย็น พรานคำรีบควักหนังควายยันขึ้นมา เผยอักษรโบราณที่จารด้วยหมึกผสมว่านศักดิ์สิทธิ์ เมื่อตัวอักษรสัมผัสแสง มันเปล่งแสงทองเรืองรองทันที ควายธนูชะงักไปชั่วขณะ ก่อนที่ดวงตาจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นแสงสีน้ำตาลอ่อน เหมือนของสัตว์ที่มีชีวิตจิตใจ มันสบตากับพรานคำ ดวงตานั้น เศร้า เหมือนสัตว์ที่โดนทรมาน มันยังมีจิตเดิมอยู่ พรานคำพูดกับตนเองเบาๆ แต่พลังเงากำลังครอบงำ ทันใดนั้น ลมหมุนแรงพัดกระโชกขึ้นจากลำห้วย พร้อมเสียงแหลมกรีดร้องเหมือนหญิงสาวดังออกมาจากตัวควายธนู เงารอบกองไฟพุ่งเข้าหาเงาร่างควายราวกับงูเลื้อย แล้วทั้งหมดก็หายวับไปในพริบตา พรานคำทรุดลงนั่งด้วยสีหน้าคร่ำเครียด ชัยรีบวิ่งมาหา สีหน้าเขายังซีดเซียว มัน มันคือควายธนูจริงๆหรอลุง แล้วเสียงผู้หญิงนั่นมันอะไร พรานคำเงียบครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยเสียงแผ่ว มันไม่ใช่ควายตัวเดิม มันกลายพันธุ์จากเวท และเงาของผู้หญิงที่ติดอยู่ในตัวมันกำลังจะกลืนวิญญาณควายเข้าไปด้วย หากปล่อยไว้อีกไม่นาน มันจะไม่ใช่ควายธนู แต่จะกลายเป็นควายปีศาจที่ใครก็หยุดมันไม่ได้ รุ่งเช้าถัดไป ทั้งสองต้องออกเดินทางไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของหุบเขา เพื่อตามหาถ้ำเวทที่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า สิ่งที่รออยู่ที่นั่น ไม่ใช่แค่เงา แต่มันคือเจ้าของเวทเดิม ที่ยังไม่ยอมปล่อยให้ควายธนูเป็นอิสระ
แสงช้างซึมสว่างเพียงปลายฟ้า แต่ภายในป่าดงลึกยังคงมืดทึบ ต้นไม้สูงใหญ่เบียดกันแน่น จนแทบไม่มีช่องให้แสงอาทิตย์ส่องผ่าน พรานคำและชัยเดินลึกเข้ามาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตามเส้นทางเก่าแก่ที่ไม่มีในแผนที่ ตามเสียงกระซิบของลมป่า และรอยเท้าของควายธนู ที่บางครั้งปรากฏเป็นรอยโคลน บางครั้งกลายเป็นเพียงลายเส้นเรืองแสงจางๆบนใบไม้ เรากำลังเข้าใกล้ถ้ำเวทต้องห้ามแล้วล่ะลุง ชัยเอ่ยขึ้น น้ำเสียงเต็มไปด้วยความประหม่า พรานคำพยักหน้า สายตาจับจ้องเบื้องหน้าอย่างระวัง ที่นั่นคือที่ที่ควายธนูตัวต้นแบบถือกำเนิด ที่ที่อาจารย์ข้าทำพิธีครั้งสุดท้าย และสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุด หลังจากปีนขึ้นสันเขาหินซ้อนสูงชัน ทั้งสองก็มาถึง ผาเขียวคด หน้าผาหินที่มีต้นไม้ใหญ่โค้งลงราวกับกิ่งไม้ก้มกราบ กลางหน้าผามีช่องหินแคบๆสูงแค่หัวคน ล้อมด้วยเถาวัลย์หนาและดอกไม้ป่าที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่สิ่งที่แปลกตาคือ บริเวณรอบปากถ้ำมีรอยเท้าควายเดินวนเป็นวงกลม ลึกเป็นรอยกดในหินแข็งอย่างน่าประหลาดใจ ราวกับสัตว์เหยียบลงด้วยแรงมหาศาล มันเคยมาที่นี่ พรานคำเอ่ยเบาๆ แต่มันไม่ได้เข้าไป เหมือนบางสิ่งห้ามมันไว้
จากนั้นเขาหยิบหินขอทาง คือก้อนหินอาคมที่ลงยันต์พิเศษไว้จากอาจารย์ในอดีต แล้วจุดไฟเผาด้วยไม้กฤษณา ควันสีขาวนวลลอยอ้อยอิ่งขึ้นสู่ฟ้า ก่อนจะเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท และพุ่งตรงเข้าไปในปากถ้ำ ทันใดนั้นเอง ลมแรงมหาศาลก็กระแทกออกมาจากในถ้ำ เถาวัลย์รอบปากถ้ำสะบัดโบกสะบัดเหมือนงูนับสิบตัวกำลังดิ้นอย่างบ้าคลั่ง เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังออกมา พร้อมเสียงวัตถุบางอย่างกลิ้งตกมาข้างเท้าพรานคำ ใช้รีบก้มลงดู มันคือ กระดูกหัวควายขนาดเล็ก ที่มีตะปูเหล็กดำตอกกลางกะโหลก และมีรอยเผาไหม้สีดำสนิทติดอยู่ด้วย กระดูกของตัวต้นแบบ พรานคำกระซิบ มีบางสิ่งยังถูกผูกไว้ที่นี่ บางสิ่งที่ไม่ยอมปล่อยให้ควายธนูไปไหนโดยไม่มีเจ้าของเก่า เมื่อเถาวัลย์คลายตัวลงอย่างช้าๆ พรานคำเริ่มจารคาถาที่ฝ่ามือ แล้วนำย่ามเวทขึ้นบังหน้าก่อนก้าวเท้าเข้าไปในถ้ำ ภายในถ้ำเย็นเยียบจนลมหายใจกลายเป็นไอลอย อากาศหนักอึ่งอย่างราวกับมีแรงกดของวิญญาณมากมายซ้อนทับ ผนังถ้ำเต็มไปด้วยภาพเขียนสีโบราณ รูปควายมีเขาเรืองแสง รูปคนกำลังทำพิธี รูปเงาสีดำยืนอยู่หลังควายทุกตัว ในตอนกลางของถ้ำมีแท่นหินบูชาอยู่กลางลานหิน รูปร่างเป็นวงกลม มีรอยเปื้อนสีแดงคล้ำที่แม้แต่เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี ก็ยังคงอยู่ ที่นี่แหละ จุดที่ควายธนูตัวแรกถูกเสกขึ้น พรานคำเดินเข้าไปใกล้และหยุดนิ่งก่อนจะเอ่ยต่อ แต่ไม่ใช่จากความบริสุทธิ์ใจ มันเกิดจากความอาฆาตและการทรยศ พรานคำเล่าให้ใช้ฟังถึงเหตุการณ์ในอดีต เมื่ออาจารย์อินพรหมเมื่อเรืองวิชา พยายามจะสร้างสัตว์เวทขึ้นมาช่วยปกป้องป่าและผู้คน แต่ศิษย์ผู้หนึ่งกลับแอบเปลี่ยนวิญญาณควายที่ใช้ จากวิญญาณสัตว์ซื่อสัตย์เป็นวิญญาณหญิงสาวที่ถูกฆ่าตายเพราะความรัก หญิงสาวนั่นชื่อ แก้วกัลยา คนรักของศิษย์คนนั้น เขาทำพิธีใส่ดวงจิตเธอลงในควายธนู หวังให้เธอฟื้นคืนเป็นผู้รับใช้ แต่ผลกลับกลายเป็นตรงกันข้าม ดวงจิตที่เต็มไปด้วยแค้นและเจ็บช้ำ กลับแซงตัวควายธนูให้กลายเป็นอสูรเงา หลังพิธี ทั้งอาจารย์และศิษย์คนนั้นก็หายไปในถ้ำนี้ ไม่มีใครพบอีกเลย แต่เสียงกู่ของควายธนูยังคงดังแว่วในป่าทุกคืนเดือนแรมจนถึงทุกวันนี้ ทันใดนั่นเอง แสงเทียนในถ้ำก็ดับพรึบพร้อมกันทั้งหมด ลมเย็นจัดปะทะเข้ามาราวกับมือของวิญญาณ ลูบไล้ทั่วร่างของทั้งสอง เสียงกระซิบดังขึ้นรอบทิศ คืนข้ามา จงคืนข้ามา เขาเป็นของข้า วิญญาณของควายต้องเป็นของข้า บนแท่นหินปรากฏเงาร่างของหญิงสาวในชุดขาว ผมยาวสยาย ดวงตาสีดำสนิท น้ำตาไหลริน เบื้องหลังเธอ คือเงาควายธนูขนาดมหึมา ที่มองตรงมาด้วยแววตาที่ทั้งเศร้าและเจ็บปวด พรานคำยกยันขึ้น แล้วท่องคาถาเสียงดังกังวาน ด้วยอำนาจครูบาเวททั้งแปดทิศ ขอคืนความสมดุลแห่งสัตว์เวท จงเปิดประตูกรรม และปล่อยวิญญาณคืนสู่แสง เงาในถ้ำสั่นสะเทือนรุนแรง เสียงร้องของหญิงสาวและควายธนูแผดดังจนหินในถ้ำสั่นสะเทือน ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง ทั้งถ้ำกลับมาเงียบสนิทอีกครั้ง พรานคำทรุดตัวลง มือกุมอกแน่น ใช้วิ่งเข้าไปประคอง ลุง ลุงเป็นอะไร พรานคำยิ้มบางๆ ข้ายังไม่ตาย แต่สิ่งที่เราจะเผชิญต่อจากนี้ ไม่ใช่ควายธนูธรรมดาอีกต่อไปแล้ว และมันกำลังจะแปรรูปเป็นวิญญาณเวทเต็มขั้น และมันจะกลับไปหาหลานของข้า